สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง สองโปรสู้โรคป้องกันโรค สองโปรคืออะไรครับ โปรแรกก็คือโปรตีน และโปรที่สองคือโปรไบโอติก โปรไบโอติกเนี่ยมีอยู่ในไหน เป็นแบคทีเรียนะฮะที่อยู่ในร่างกายเรานี่แหละ อยู่ในลำไส้เรานี่แหละ มีประมาณสักห้าแสนล้านตัวโอ้ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ เราจะทำไงให้มันไม่ลดลง ก็คือเราต้องกินเข้าไปอยู่ในพวกโยเกิร์ตซอยเกิร์ตยาคูพวกปลาส้มที่ไม่ใส่เกลือนะปลาดองนะกล้วยดองน้ำผึ้งผลไม้ดองน้ำผึ้งหรือว่าดองน้ำตาลเรากินพวกเหล่านี้เข้าไปครับธรรมชาติ เสร็จแล้วตามไปเลี้ยงมันด้วยการกิน อาหารที่ไปเลี้ยง แบคทีเรียที่ดีเหล่านี้ก็คือกินพวกผักใบเขียวผลไม้ที่ไม่หวาน และที่สำคัญที่สุดที่มีสารเลี้ยงมันมากที่สุดสารเลี้ยงเหล่านี้เรียกว่าพรีไบโอติกเนี่ยคือในกล้วยน้ำว้านะครับพวกโปรไบโอติกมันจะสร้าง เม็ดเลือดขาวดีๆนะฮะ T helper cell หรือ T cell ง่ายๆเม็ดเลือดขาวเหล่านั้นเนี่ยถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะมะเร็ง หรือว่าแบคทีเรียโรคโควิดมันจะทำการยิงทิ้งเลยฮะอาวุธของประจำกายมันนะปึ้ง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 นะ เสร็จแล้วก็จะเรียกเอาเม็ดเลือดขาวที่อื่นมากินมันงั้นโปรไบโอติก จึงเป็นโปรแรกที่สำคัญมากในการ สู้โรคป้องกันโรคทีนี้สำหรับโปรที่สองนี่คือโปรตีนโปรตีนก็มีหน้าที่ในการซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอควบคุมการทำงานของร่างกายโดยผ่านการผลิตฮอร์โมนจากโปรตีนกับไขมัน มาสร้างเป็น ฮอร์โมนฮอร์โมนเหล่านั้น รวมถึงการสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคต่างๆด้วยเขาเรียกว่าภูมิต้านทานชนิดน้ำเลือดเวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไปมันจะมี ภูมิต้านทานเกิดขึ้น ก็โปรตีนนี่แหละจะเป็นตัวช่วยสร้างอย่างมากมาย และจะตรงไปจัดการกับ สิ่งที่แปลกปลอมเหล่านั้นโดยเฉพาะเชื้อโรคต่างๆโปรตีนอยู่ที่ไหนบ้างล่ะ โปรตีนก็อยู่ในไข่ ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนห้ากรัมเนื้อหนึ่งฝ่ามือได้ยี่สิบกรัมถั่วกรัมมือหนึ่งได้ยี่สิบกรัมฉะนั้นการกินโปรตีนให้ครบถ้วน จะช่วยซ่อมแซมสิ่งสึกหรอควบคุมการทำงานสร้างกล้ามเนื้อป้องกันโรคป้องกันกระดูกพรุนนะฮะควบคุมความดัน และอย่าลืมโปรไบโอติกก็จะมาช่วยสร้างภูมิต้านทานในส่วนของเม็ดเลือดขาวและสร้างให้เกิดการป้องกันโรคมากมาย ก็ขอให้ทุกท่านนะอย่าลืมนะสองโปรนี้ สู้โรคป้องกันโรคช่วยเราได้ กินโปรตีนให้พอเพียงกินโปรไบโอติกและพรีไบโอติกให้พอเพียงเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงไม่เป็นโรคเป็นภัย ขอให้ท่านทุกคนทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยกันครับสวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป